ชุดเครื่องกรองน้ำแก้ปัญหาน้ำขุ่น น้ำมีตะกอน น้ำบาดาลมีหินปูนนะครับ ชุดนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะ หาพลาสติกมาอุดแกนกลางให้เรียบร้อย สารกรองที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นสารกรองเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับ การเติมสารกรองเนี่ยก็จะเติมให้คาร์บอนอยู่ข้างล่าง แมงกานีสอยู่บนสุดนะครับ ส่วนแอนทราไซต์เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ หัววาล์วแบบก้านนะครับ จะมี O-ring ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ มี O-ring สีน้ำเงิน สาม จุด แล้วก็ O-ring ใหญ่สีดำ หนึ่ง จุดนะครับ ใส่ข้างล่างใส่ให้ครบนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ strainer นะครับ ให้เข้าล็อกและ ใส่ข้อต่อให้ครบทั้ง สาม ด้านนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใส่หัววาล์วลงไปที่ท่อแกนกลางนะครับ และหมุน หัววาล์วให้แน่น สารกรองเรซินนะครับ ชุดนี้เราจัดสารกรองเรซินเกรดพรีเมียมให้เลยนะครับ ลองใส่ลงไปในถังนะครับ สารกรองก็จะมีความหนืดๆนิดหน่อย ใส่และใส่ข้อต่อนะครับ แล้วก็หมุนหัววาล์วกับถังให้แน่นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ประกอบ ข้อต่อให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่จะมียูเนียนเชื่อมทั้งจุดของถังนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราจะ maintenance หรือเปลี่ยนสารกรองเนี่ยจะสามารถทำได้ง่ายครับ หลังจากที่เราต่อทั้งสองถังเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาต่อกระบอกกรอง Big Blue ซึ่งกระบอกกรอง Big Blue มีหน้าที่สำหรับ กรองละเอียด อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ อ่า เมื่อเราต่อเสร็จก็เรียบร้อยครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการ backwash กัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ